เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีกของสาวไทยเรากันบ้างจากที่เราหายกันไปอย่างยาวนานครับหลังจากจบการแข่งขันซีวีลีกชายปั๊บเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการแข่งขันซีวีลีกประเภทหญิงซึ่งก็เริ่มแข่งขันกันไปแล้ว1เกมก็คือคู่ของเวียดนามครับที่สามารถเอาชนะอินโดนีเซียไป3-0 เซตส่วนคู่ของไทยเราครับแข่งกันไปจบแบบหมาดๆโดยในรายชื่อชุดนี้เนี่ยโค้ชอ๊อตก็จัดหนักจัดเต็มมาเลยนะครับไม่มีเพียงแค่ชัชวรโมกศรีที่เหลือครับเป็นชุดที่เราน่าจะเตรียมการแข่งขันชิงแชมป์โลกดาวรุ่งเนี่ยแทบจะไม่ใช้เลยโดยเฉพาะผู้เล่นตัวจริงนะครับโค้ชอ๊อตก็จัดหนักจัดเต็มส่งตัวเซตอย่างพรพรรณเกิดปราดหัวเสาก็มีวริศราศรีทาเลิศครับยืนคู่กับธนชาสุขสดส่วนบอลเร็วก็เป็นทัดดาวนึกแจ้งคู่กับกัญญารัตน์และก็ยังมีศศิภาพรจันทวิสูตรที่ลงเล่นเป็นตัวจริงสำหรับเซตที่1นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเซตแรกนั้นเราพลาดท่าให้กับฟิลิปปินส์ไปแบบไม่น่าเชื่อเหลือจะเชื่อจริงๆนะครับเพราะว่าด้วยรูปเกมด้วยตัวผู้เล่นที่เราลงมาเนี่ยมันน่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เพราะอย่าลืมว่าฟิลิปปินส์เองพอเจอกับรุ่นอายุ 21 ปีของเราก็เรียกได้ว่าเราสู้ได้แบบสูสีเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้ไปก็ตามแต่ในเรื่องของวิธีการเล่นในเรื่องของการโจมตีเราสู้กับฟิลิปปินส์ได้แต่พอมาเจอแข่งขันชุดใหญ่เนี่ยกลายเป็นว่าฟิลิปปินส์เขาอ่านเกมเราออกนะครับโดยเฉพาะเกมการบล็อกเนี่ยหัวเสา2คนของเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะสูงเป็นพิเศษแล้วก็ขึ้นบล็อกการตีของไทยเราได้ไม่ว่าจะเป็นน้องเฟิร์นที่ในการแข่งขันเนชั่นลีกที่ผ่านมาเนี่ยตีคมตีหนักตีแรงเหลือเกินแล้วก็ผ่านบล็อกทะลุบล็อกได้หลายต่อหลายครั้งสุดท้ายแล้วครับกลายเป็นว่าเจอกับฟิลิปปินส์โอ้โหฟิลิปปินส์เขาจับบล็อกเอาหมดเลยจนถึงขั้นขึ้นนำไทยเราเนี่ย10-7 คะแนนเป็นฟิลิปปินส์ที่พลิกขึ้นนำนะครับแล้วหลังจากนั้นรูปเกมก็แก้ไม่ตกเรามีความผิดพลาดเยอะจนโค้ชอ๊อตเนี่ยต้องส่งตัวจริงลงมาครับทั้งทัดดาวเอยพิมพิชยาเอยรวมไปถึงอัจฉราพรที่จะลงมาแก้เกมแต่ว่าแก้ไม่ตกจริงๆถึงแม้ว่าจะส่งลงมาได้ครับแต่ฟิลิปปินส์เนี่ยมีความแน่นอนมากๆในเรื่องของการโจมตีตีครั้งเดียวแล้วได้แต้มเลยโดยออกนำไทยเราไปเนี่ยถึง16-11 คะแนนแล้วก็ต่อเนื่องเลยครับ20-12 21-13 จนไปถึง set point ครับ24-16 คะแนนอันนี้เราตามไม่ทันแล้วจริงๆและสุดท้ายก็แพ้ไปในเซตแรกครับ25-17 สำหรับเซตที่1นี้เนี่ยความโดดเด่นต้องยกให้ฝั่งของฟิลิปปินส์จริงๆที่จังหวะการโจมตีของพวกเขาเนี่ยคมและเด็ดขาดมากๆส่วนไทยเราหลายจังหวะเนี่ยส่วนใหญ่เกมรับฟิลิปปินส์ก็ defense ขึ้นมาได้ส่วนในเซตที่2ครับเซตนี้โค้ชอ๊อตจัดหนักจัดเต็มมากกว่าเดิมส่งผู้เล่นตัวจริงลงทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพิชยาทัดดาวอัจฉราพรพรพันธ์คือเอาลงมาเพื่อแก้เกมฟิลิปปินส์ให้ได้เนื่องจากเขาเนี่ยเด็ดขาดเหลือเกินครับบวกกับมีการบล็อกหน้าเน็ตที่แข็งแกร่งยืนบล็อกสูงกันทุกคนเลยและก็ไม่หลงเลยกับจังหวะที่เราหลอกรูปเกมเนี่ยเหมือนจะเป็นเกมของไทยเรานะครับเพราะตั้งแต่ช่วงต้นเซตมาก็ออกสตาร์ทได้ดีมากขึ้นนำก่อนและก็มาพลิกขึ้นนำเป็น10-7 ห่างอยู่ 3-4 คะแนนเราเนี่ยเริ่มที่จะตั้งตัวได้เร็วนะครับเหมือนก่อนหน้านี้ติดประมาทมากเกินไปพอเริ่มเข้าสู่เซต2สาวไทยเราก็จับทางได้เรียนรู้วิธีการเล่นของตัวเองและก็เรียนรู้วิธีการเล่นของฝั่งฟิลิปปินส์สุดท้ายแล้วครับพลิกขึ้นนำ17-13 คะแนนโอ้โหสกอร์ขนาดนี้เนี่ยใครเห็นก็ว่าสาวไทยเราชนะแบบขาดๆยับยับแต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับก็ไม่รู้ว่าเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นฟิลิปปินส์มาดีเหลือเกินแล้วสาวไทยเราเล่นกันแบบผิดฟอร์มมากๆคนที่เคยตีโดดเด่นที่สุดเนี่ยอย่างน้องเฟิร์นนะครับเป็นหัวเสาที่ตีบอลได้ดีสุดท้ายเกมวันนี้เนี่ยตีบอลแล้วไปติดบล็อกฝั่งของฟิลิปปินส์เยอะหรือแม้แต่พิมพิชยานะครับที่ในเนชั่นลีกเนี่ยเราก็เห็นกันว่าเป็นระดับโลกของแท้ของจริงอยู่แล้วในการตีแต่ละจังหวะเนี่ยทะลุบล็อกฝรั่งได้หลายต่อหลายครั้งเกือบทุกครั้งไปและก็เป็นผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของไทยเราด้วยกับรายการเนชั่นลีกแต่ว่าเกมนี้เนี่ยโดนฟิลิปปินส์จับตายเหมือนกันซึ่งพอความมั่นใจของฟิลิปปินส์เขามีเนี่ยบวกกับเกม defense ที่เหนียวมากนะครับอันนี้ต้องยอมรับก็เลยไล่จี้แต้มเรามาเหลือเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นก็คือ17-18หลังจากนั้นตีเสมอไทยเราทันทีครับ19-19และมาพลิกขึ้นนำไทยเรา20-19แต่ว่าสาวไทยเราก็ไม่ยอมนะครับมาไล่ตีเสมอได้20-20จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแต้มก็มาเท่ากันอยู่ที่22-22แล้วข้อเสียเปรียบเนี่ยมันคือสาวไทยเราอย่างแน่นอนครับที่ชื่อชั้นเราดีกว่าดีกรีเราดีกว่าเหนือกว่าแต่สุดท้ายแล้วมาเจอฟิลิปปินส์รอบนี้เปลี่ยนไปจากเดิมเยอะมากโดยเซต2ก็เรียกว่าใจจดใจจ่อใจหายใจคว่ำกันจริงๆครับเกือบที่จะแพ้ฟิลิปปินส์ไปก่อนเพราะว่าเขาขึ้น set point แต่สาวไทยเราครับประสบการณ์เนี่ยมันช่วยไว้ได้เยอะจริงๆความนิ่งความโมเมนตัมต่างๆนานาเรายังดูดีกว่าสุดท้ายครับมาพลิกแซง2แต้มแบบหืดขึ้นคอเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้26-24 คะแนนแม่เรียกว่าเซตนี้เนี่ยทำเอาแฟนๆครับหัวใจจะวายส่วนในเซตที่3ครับเริ่มต้นเซตมาเนี่ยโอ้โหสาวไทยเราโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแบบที่ว่าเหมือนคนละทีมเลยกับ2เซตแรกที่ผ่านมาซึ่งก็ทำแต้มทิ้งห่างฟิลิปปินส์รัวๆ9-2 คะแนนแล้วก่อนที่จะมีสกอร์9-2ครับเราก็ออกนำไปถึง7-0 คะแนนแล้วรูปเกมตอนนั้นเนี่ยใครเห็นก็ต้องบอกว่าสาวไทยเรากลับมาแล้วครับกลับมาอยู่ที่ฟอร์มเดิมกลับมาอยู่ที่ความมั่นใจเดิมโดยเป็นการทำแต้มทิ้งห่างฟิลิปปินส์แบบที่ช่องว่างมันเยอะมากแต่แล้วในที่สุดครับกลายเป็นว่าฟิลิปปินส์ยังไม่ยอมนะก็มีการแก้เกมมีการขอเวลานอกส่วนในเราก็เล่นไปแบบสบายๆจนจุดเปลี่ยนของเกมครับฝั่งของฟิลิปปินส์นั้นมาหยุดสาวไทยเราในแต้มที่11ของการแข่งขันหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยรัว4แต้มรวดก็ไล่มาเป็น6-11แล้วอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งนะครับคือเราทำได้1แต้มฟิลิปปินส์ทำได้2แต้ม3แต้มเรา1ฟิลิปปินส์2เรา1ฟิลิปปินส์2แบบนี้เนี่ยเล่นกันไปเล่นกันมาครับจนถึงแต้มที่15ของการแข่งขันนั้นกลายเป็นว่าฟิลิปปินส์แสดงความเด็ดขาดมากกว่านะครับคือเขาเนี่ยมีการเล่นเกมรุกที่ น่ากลัวมากๆนะครับชุดนี้ของพวกเขาเกมรุกเด็ดขาดขึ้นตีได้แต่ยังขาดความหลากหลายอยู่ส่วนใหญ่ก็เป็นตำแหน่งหัวเสาความหลากหลายในการเล่นบอลเร็วเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับและก็ลูกเสิร์ฟที่เป็นทีเด็ดของเขาที่เสิร์ฟเอสได้ในทุกเซตของการแข่งขันเลยจนทำแต้มไล่สาวไทยเรามาเหลือไม่แค่1คะแนนเท่านั้นเกิดขึ้นจริงเป็นไปได้นะครับไม่คิดว่าสาวไทยเราจะเพลี่ยงพล้ำได้ถึงขนาดนี้ซึ่งก็ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่าฟิลิปปินส์นั้นเขาก็มาดีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งเขามาดีมากเกม defense มาเหนียวเกมรุกมาคมบวกกับเกมบล็อกเนี่ยเกมรับที่จับทิศทางการตีของสาวไทยเราได้ซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ทำแต้มเนี่ยของเราก็เป็นทัดดาวนะครับมีบอลเร็วกับพิมพิชยาซึ่งก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นในเซตนี้มากๆก็เป็นพรพรรณเกิดปราดถือว่าโชว์ฟอร์มได้แบบเด็ดขาดจริงๆนะครับทั้งการเซตให้กับเพื่อนทั้งการอ่านเกมบอลจังหวะ2หรือแม้แต่การตีเองจุดเปลี่ยนสำคัญของเซตนี้ครับอยู่ที่แต้ม20นะครับที่เราสามารถฉีกทิ้งฟิลิปปินส์ได้สำเร็จถึง3คะแนนขึ้นนำ23-20 คะแนนแล้วในช่วง2แต้มสุดท้ายครับกลายเป็นว่าเป็นฝั่งพรพรรณเกิดปราดที่โชว์ทีเด็ดครับตีบอลเองจังหวะแรกไม่พอแต้มแรกไม่พอครับมาตีปิดเซตได้กับสาวไทยเราด้วยการกระโดดตีหัวเสาเป็นพรพรรณที่ตีเองนะครับก็ชนะไป25-20 คะแนนถือว่างานไม่ยากเท่าไหร่แต่ก็เกือบใจหายใจคว่ำเหมือนกันที่ฝั่งฟิลิปปินส์นั้นตามเราอยู่เกือบ10แต้มนะครับแต่มาไล่ตีเสมอเราได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องชื่นชมเขาเหมือนกันส่วนในเซตที่4ครับเซตนี้ก็ต้องบอกว่าสาวไทยเรานั้นเล่นแบบสบายๆไร้ความกดดันจริงๆซึ่งพอโมเมนตัมมาตั้งแต่เซตที่3เนี่ยกลายเป็นว่าเราเริ่มเข้าฟอร์มมากขึ้นนะครับทั้งจังหวะการเซตเริ่มที่จะนิ่งจังหวะการตีเริ่มที่จะเข้าจุดและก็ทลายบล็อกของฟิลิปปินส์ได้โดยเฉพาะฝั่งของพิมพิชาเนี่ยเรียกว่าโชว์กระหน่ำเต็มที่นะครับรวมถึง3เมตรกลางวัชราพรคงยศก็ถือว่าทำงานได้เหมือนกันแต่เกมรับเนี่ยผมว่าในการแข่งขันซีวีลีกทัวร์นาเมนต์เกมแรกนะที่เราแข่งกับฟิลิปปินส์เราค่อนข้างมีปัญหาเยอะเลยจังหวะที่ฟิลิปปินส์ตีเนี่ยเหมือนเขาก็แก้เกมมาเหมือนกันนะครับจังหวะตีหัวเสาเขาเนี่ยตีทะแยงแล้วฉลับบล็อกเราลงอยู่ตลอดโดยพอมาย้อนดูในสื่อของเวียดนามครับในช่วงเซตแรกที่เราแพ้กับฟิลิปปินส์นั้นเขามีการลงภาพและก็มีการรายงานว่าสาวไทยเรานั้นพ่ายฟิลิปปินส์ไป17-25 ซึ่งเหมือนกวนโอยนะครับเพราะเขาลงไปแค่เซตเดียวเท่านั้นแต่ว่าเซต2เซต3เซตที่4เนี่ยไม่มีการลงรายงานเลยเหมือนจะเอาทัวร์เนี่ยมาลงสาวไทยเราแล้วก็เอาความสะใจไว้ก่อนแต่ว่าก็ต้องรอเกอร์นะครับเพราะสาวไทยเราในเซตที่4นั้นยังรักษาโมเมนตัมของตัวเองเอาไว้ได้นะครับมีลูกเล่นที่หลากหลายทั้งจังหวะ3เมตรกลางจังหวะหัวเสาและการเซตของพรพรรณเนี่ยก็ถือว่าป่วนเกมรับของฟิลิปปินส์ได้เยอะเลยแต่สิ่งนี้ต้องยอมรับเลยครับก็คือเกม defense เนี่ยชื่นชมนะฟิลิปปินส์เขาดูแปลกตาและก็ดูพัฒนาไปเยอะมาก defense ได้เหนียวแบบโอ้โห สู้กับสาวไทยเราได้แบบดูเดือดนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีหัวเสาเขาก็ defense ได้การหยอดการตี3 เมตรกลางฟิลิปปินส์ก็ยัง defense ขึ้นมาได้ก็เป็นความใจสู้และก็เป็นความฮึกเหิมที่ต้องต่อกรกับสาวไทยเราซึ่งเท่าที่ดูฟอร์มเนี่ยไม่เหมือนกับการแข่งขัน VTV ครับของเวียดนามเพราะฟิลิปปินส์ชุดนั้นเนี่ยก็เป็นชุดเดียวกันนะครับแต่รูปแบบการเล่นมันดูเหมือนจะ speed เกมเนี่ยช้ากว่าการแข่งขันกับสาวไทยเราในวันนี้เกมวันนี้เนี่ยฟิลิปปินส์เขาโดดเด่นมากทั้งรับและก็รุกรวมไปถึงบอลแรกด้วยนะครับแต่ว่าอย่างไรแล้วครับด้วยความเก่าของสาวไทยเราด้วยประสบการณ์ของสาวไทยเราก็สามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ในเซตที่4ก็เลยทำให้สกอร์รวมเราชนะไป3-1 เซตถึงแม้ว่าจะไม่สามารถจบอันดับ1ของตารางได้เพราะว่าฝั่งเวียดนามเองครับเกมแรกเขาไปชนะอินโด3-0เรามาชนะ 3-1 เนี่ยมันก็ตามไม่ทันแต่ก็ยังถือว่ามีลุ้นแชมป์อยู่สูงมากนะครับซึ่งก็น่าจะไปวัดกับฝั่งของเวียดนามแต่เกมต่อไปของสาวไทยเราจะต้องเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียก่อนในเวลา 17 นาฬิกากับวันพรุ่งนี้และก็เกมนัดสุดท้ายครับจะไปเจอกับเวียดนามในเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 3 สิงหาคมยังไงรอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับถามว่าฟอร์มวันนี้สาวไทยเราเล่นดีไหมก็ต้องปรับในเรื่องของระบบทีมเลยเพราะเหมือนความเด็ดขาดเนี่ยมันจะหายไปด้วยเอาละในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย